กระทงที่จะมาทำวันนี้ กระทงที่จะมาทำวันนี้นะคะ ก็จะเป็นกระทงแบบนี้นะคะ แต่ทำชั้นเดียวนะคะ วันนี้ทำชั้นเดียวแบบนี้นะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำกระทงใบตองกันนะคะ เราจะทำกระทงแบบนี้นะคะ วันนี้ เราจะทำกระทงแบบนี้ค่ะ กลีบแบบนี้นะคะ เรามาเตรียมอุปกรณ์กันก่อนค่ะ ก็จะมีต้นกล้วยนะคะ ต้นกล้วยก็ประมาณสิบสามเซนหรือประมาณห้านิ้วนะคะ เสร็จก็จะมีใบตอง ใบตองนะคะหนึ่งกลีบเราจะใช้อยู่ห้าชิ้นนะคะ แต่ละชิ้นจะมีความกว้างยาวเท่ากันก็คือสี่เซน คูณ คูณ ประมาณสิบห้าเซนนะคะ ประมาณสิบห้าเซน กลีบหนึ่งเราจะใช้ห้าชิ้นนะคะ เสร็จก็จะมีกรรไกร มีแม็ก มีธูปเทียน แล้วก็มีดอกไม้นะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มนะคะ เราก็จะพับครึ่งก่อนค่ะ พับใบตองครึ่งหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็ม้วน ม้วนแบบนี้นะคะ ม้วนแบบนี้ ม้วนแน่นๆนะคะ ม้วนแน่นๆแบบนี้เลย แบบนี้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ ก็ใช้แม็กไว้นะคะ เราก็ใช้แม็กแม็กไว้ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พับครึ่งนะคะ เราก็วาง วางนี่ก็ประมาณสองเซนนะคะ สองเซน ประมาณสองเซน แล้วก็พับลงมาแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ใช้นิ้วดันแบบนี้นะคะ แล้วก็กดไว้ พับลงมา แล้วก็ใช้นิ้วดัน แล้วก็กดไว้แบบนี้นะคะ แม็กค่ะ อีกชิ้นก็เช่นเดียวกันค่ะ พับครึ่ง เอาหลุดหลุดนะคะ แบบนี้ อีกชิ้นหนึ่งก็ให้วางขนานแบบนี้นะคะ เสร็จก็พับครึ่ง แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้กลีบแบบนี้ค่ะ นี่ก็เช่นเดียวกันนะคะ ตรงกลาง แล้วก็พับลงมาแบบนี้ แบบนี้นะคะ ชิ้นนี้ก็เหมือนกัน ให้อยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็พับลงมา แบบนี้นะคะ แล้วก็แม็ก แม็กเลยค่ะ การหลุดก็แม็กข้างหลังอีกทีก็ได้ค่ะ นะคะ ก็จะได้กลีบประมาณนี้ เรามาเริ่มปักกระทงกันเลยค่ะ เราก็ประกอบกลีบเลยนะคะ เราก็จะติดแบบนี้นะคะ ติดแบบนี้ค่ะ แบบนี้เราจะทำชั้นเดียวนะคะ เราก็จะติดแบบชิดๆเลยนะคะ ติดแบบชิดๆกันเลย ติดแบบชิดๆกันเลย จำนวนกลีบนี้เราจะไม่ได้ระบุนะคะ เพราะว่ามันจะอยู่ขึ้นอยู่กับฐานกระทงของเพื่อนๆนะคะ ว่าจะกว้างเท่าไหร่นะคะ จำนวนกลีบนี้ก็จะขึ้นอยู่กับ กับขนาดของกระทงนะคะ เราจะเลยไม่ได้ระบุ แต่ของเรานี่ก็จะใช้ประมาณ ถ้ารอบเดียวก็อยู่ประมาณสิบ ห้าสิบหกกลีบนะคะ ประมาณนี้นะคะ แบบนี้นะคะ นี้เราจะติดชิดๆนะคะ เพราะว่าเราทำ ทำชั้นเดียว ถ้าติดห่างจะไม่สวยนะคะ ให้ติดกันแบบชิดๆเลย แล้วก็ติด หมุนไปรอบๆแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ติดแบบนี้เลยนะคะ มันก็จะขึ้นอยู่กับกลีบกระทงของเราว่าเราจะทำกี่อัน ความกว้างของกระทงนะคะ ติดรอบๆแบบนี้เลย ก็จะประมาณนี้นะคะ นะคะ เราทำชั้นเดียวก็จะประมาณนี้ เรามาเริ่มตกแต่งดอกไม้กันเลยค่ะ เราก็จะปักแบบนี้เลยนะคะ ดอกดาวเรืองของเรา ก็จะประมาณนี้นะคะ กระทงของเราก็จะประมาณนี้นะคะ กระทงของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ กระทงใบตองของเราก็เรียบร้อยแล้วค่ะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำกระทงสวยๆมาให้เพื่อนดูอีก แล้วค่อยพบกันใหม่ คลิปนี้ขอจบก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ